มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางร้านของเรานะครับ เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้น ทางร้านเรานะครับ เต็มใจให้บริการลูกค้านำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ทุกตัว นะครับผม สีสวยๆเข้มๆทุกตัวเกรดคุณภาพดีๆขึ้นไปทั้งนั้นนะฮะคือร้านเรา ขายเฉพาะกางเกงที่แบบว่าคัดเกรดมาแล้วให้ลูกค้านะมาดูกางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว เอว สามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา แปดจุดสอง มันก็เป็นงานประเทศปากีสถานนะฮะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทฮะงานปลายขาก็จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆเย็บแบบด้ายเดี่ยวหรือ เรียกอย่างก็เย็บแบบซิงเกิลนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ สภาพสีกางเกงและก็สภาพกางเกงก็ตามคลิปเลยครับ ในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ด้านหลังนะครับ ก็เช่นกันนะฮะด้านหลังก็สวยๆเข้มข้ามเข้มๆนะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับลูกค้ากางเกงตัวนี้นะครับ สภาพในคลิปนะครับ คงจะชัดเจนนะฮะคือทางร้านเราก็พยายามที่จะปรับแสงไฟต่างๆ ให้ลูกค้าได้เห็นว่า สีกางเกงสมจริงที่สุดนะฮะเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในการซื้อขายทางออนไลน์นะครับงานออนไลน์เราก็ต้องเน้นที่เรื่องสีเนี่ยครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนยังไม่ชัดเจนก็สามารถแจ้งแอดมินเราได้นะครับ ขอดูรูปภาพที่อยู่กับแสงธรรมชาติได้นะครับ ทางแอดมินเราจะบริการลูกค้า มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะครับ สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ขอแสงธรรมชาติก็ได้นะครับ ทางแอดมินเราก็จะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อของทางออนไลน์นั่นเองนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับ สีบลูยีนเข้มๆสวยๆแตกลายเนื้อทรายสวยๆนะครับ สวยแบบคลาสสิกครับสมราคา สภาพสินค้าสมราคาแน่นอนครับผม เราก็จะคัดขายนะครับ กางเกง แต่ละตัวราคาก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะว่าการเป็นกางเกงมือสองบางตัวก็จะมาสภาพใหม่นะครับ กางเกงบางตัวก็จะมาแบบครึ่งเก่าครึ่งใหม่อะไรอย่างนี้ กางเกงแต่ละตัวราคาก็เลยต้องแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกางเกงแบบ เป็นงานกระดุมทั้งหมดนะครับ จะไม่มีงานซิปนะครับ เนี่ยนะจะเป็นงานกระดุมนะฮะกระดุมเนี่ยก็จะกระดุมตัวนี้มีสี่เม็ดล่างนะฮะ กระดุมสี่เม็ดล่าง กระดุมแต่ละตัวจะอาจจะไม่เท่ากันนะฮะแล้วแต่ขนาดไซส์ของกางเกงนะครับ ว่า กางเกงตัวไหนจะมีขนาดไซส์ประมาณไหนเท่าไหร่แล้วก็อยู่ที่มาตรฐาน ของผู้ผลิตด้วยนะ มาตรฐานของผู้ผลิตแต่ละประเทศก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเช่น บางตัวนะครับเอวสามสามสิบห้าอย่างนี้นะผมสมมติว่าเอวสามสิบห้าอย่างนี้ กระดุมเม็ดล่างนี่มีอยู่ห้าเม็ดก็มีนะครับ แต่บางประเทศก็มีอยู่สี่เม็ดก็จะแตกต่างกันไปเรื่องกระดุมนะครับกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนนะครับ สวยๆเซอร์ๆนะฮะเป็นกางเกงมือสองครับ สภาพตามคลิปนะฮะ สวยๆเซอร์ๆนะครับ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเรายินดีให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดกับทางร้านของเรานะครับ ขอบคุณครับ